8
นี่นะ
นั่นละก็ 8นั่นแหละ
เออ เออ
ก็นั่นละ ข่อยสิเอาตัวนั้น เอาตัวนี้ก็
ป๊าด พี่น้องเอ้ย สาธุ ให้เพิ่นถูก ให้เพิ่นให้อีหลีเด้อ ให้ข่อยถูกเด้องวดนี้
แม่ตานียังสิสวดลวด
เอาอย่างละเก้าตัว เก้าตัว มันจะเด็กคักแท้ เจ๊เน่
อะไรยะ
วันนี้วันดี ข่อยจะพาเจ้ามาขอเลข
วันที่เท่าใดจังว่าวันดี
อ่ะ มันเป็นวันดี วันสำคัญ เราจะมาขอเลขแม่ตานี
โอ้ เหรอ
วันพระใหญ่เด้อเนี่ย
ว่าซั่นบ่
เออ ใกล้มื้อแล้ว มันใกล้มื้อแล้ว เหลือมากี่มื้อเราจะได้จัดเลยเราไปหาแม่ตานี
จัด จัดเฮา แม่น
ไป เข้าไป หวยแม่น หวยคัก บ่แม่นฟันทิ้งให้ดูเถอะ
มันเป็นรูปทรงจังใดล่ะแม่ตานี
ต้นกล้วยมันนี่แหละ อยู่ในต้นกล้วยแหละแม่ตานีน่ะ
ติ โอ้
นี่ต้นกล้วยแหละ มาหลายงวดแล้ว
โอ้
งวดนี้เขาจะพาเจ้ามาขออีก ถ้าว่าได้นะ ถ้าว่าได้ <laughs> เสร็จ มาเลย
ใช่
นี่แหละ วันเราจะขอน่ะ มาเลย มาเลย มา มา
เกม
ฮะ
เสียวอีหลีติ
เอาอีหลีแล้ว ใครมาหลายงวดแล้ว เธอ
ต้นกล้วยอิหยังคือจึงเป็นตาออกเลขติ
เอาเธอ สองงวดแล้วข่อยได้นะ งวดนี้นะงวดที่สาม
มองนี่ละติ
มองนี่แหละ มองที่ได้
โอ้ย
เดี๋ยวบ่กี่วันก็ได้เร็ว
จัด เอาจัด
จัดเลย
จัดไป
เออ มา
โอ้
ทำพิธี อันเจ้าอ่ะ อันลองเพราะๆ ลองโศกๆ เด้อ ขออันแม่ตานี
โอ้ย ก็สิร้อง สิร้องจังใด ก็สิขออะนะโมตัสสะภะคะวะโตไป
บ่ได้ บ่ได้ แม่ตานีมักฟังหมอลำ
ติ โอ้
อันแม่ตานีอะมักฟังหมอลำ เว้าร้องเพราะๆ ร้องม่วนๆ ร้องอ่อนๆ หวานๆ ร้องอ่อนเพิ่นนั่นน่ะ เพิ่นจะได้ให้เลข
ติ โอ้
เพิ่นชอบคนร้องหมอลำ
เกิดมาก็บ่เคยขอเลข
ข่อยได้สองงวดแล้ว
เกิดมาข่อยก็บ่เคยขอเลขนี่ล่ะ ครั้งแรกในชีวิตพี่น้อง
นี่แหละ ข่อยจะพามา เจ้ามาเอา เพราะข่อยได้สองงวดแล้ว
โอ้
งวดนี้เด้ งวดที่สามน่ะ
ถ้าข่อยถืกเลขเจ้าพาข่อยไปเอาผัวฝรั่งแหน่เด้อ
แม่น
ข่อยอยากได้ อยากได้ผัวฝรั่งหั่นน่ะ ข่อยว่ามันคือสิใหญ่ดีว่ะ
โอ้ย บ่เคยเห็นเนาะ
บ่
ข่อยยังบ่เคยเห็น
พี่
มา มา
โอ้ย ถืกงวดนี้เฮาจัดเลยเฮา
จัดไป ร้องให้ม่วนๆ ให้อ่อนๆ หวานๆ
โอ้ย ก็ให้แม่ตานีมานั่งก่อนติล่ะ
เจ้าร้องให้เพราะๆ นะ ร้องให้มันม่วน เพิ่นถึงจะได้ให้ เพิ่นชอบหมอลำ
โอ้น้อแม่ตานีเอ๋ย แม่ตานีเอ๋ย สงสารลูกแน่เถาะแม่ มื้อนี้มาขอเลขแท้ๆ บ่เคยขอดอกเด้อ สาธุเด้อ แม่ตานีเจ้าสงสารนางแน่เด้อแม่ บ่เคยมาขอแท้ๆ มื้อนี้สิเอาแท้แม่นอีหลี ขอให้นางถืกเล ขถืกเลขพอได้ซื้อ
ของ
แนวกินให้หลานแน่
แม่น
เกิดมาบ่เคยซื้อเลขแท้ๆ กับเขานั่นแม่แต่ ให้แม่ตานีสงสารลูก นำมาให้ลูกแน่ เกิดมาชาตินี้แท้ๆ ขอให้แน่เถาะเด้อ แน่เถาะเด้อ
โอ้ย
โอ้ย
ม่วนคัก
บ่แม่น
แม่ตานีชอบคักในแบบนี้
บ่แม่นเพิ่นให้แล้วติ เพิ่นดึงไปนะ
แม่น มันแม่นให้เจ้าแล้วติ ดึงเจ้าล้มเลยนี่
ตัว
เออ เดี๋ยวเพิ่น
โอ้ย สาธุเด้อ สาธุ สาธุ
แ
ม่ตานีเอ้ย เจ้าไปนั่งอยู่ไสล่ะ ให้มาหาลูกแน่ เกิดมาในชาตินี้แท้ๆ บ่เคยซื้อกับเขา พี่น้องเอ้ย พี่น้องเอ้ย คันข้อยได้งวดนี้ คันลูกได้งวดนี้สิขอซื้อรถป้ายแดง พาทีมงานไปเที่ยวรอบแม่มเบิดทีป ทีมงานเฮ็ดจังซี้ อย่าถือสาลูกเด้อแม่ ให้มาได้แท้ๆ สามตัวนั้น แม่นให้แน่เด้อ ให้แน่เด้อ ไปท่าอิ่ม
โอ้ย
เอาแม่นๆ เด้ออิ่มเด้อ
เออ
โอ้ย สาธุเด้อ เห็นแล้ว ข้อยเห็นแล้ว
ข้อยเห็นอีหลีเด้นั่น
ข้อยก็เห็นอีหลี
เดี๋ยวจะออกมา ข้อยเห็นต้นกล้วยนะ นั่นๆๆ
นี่เหรอ
03 อีหลี 08
นั่นล่ะ ก็ 8 นั่นแหละ
เออ เดี๋ยว
นั่นล่ะ ข้อยสิเอาตัวนั้น เอาตัวนี้ก็ นี่ ตัวนี้ก็แม่น
ว้าย พี่น้อง อันมาเฮ็ดคลิป โอ้ย พี่น้อง
แต่ตัวนั้น
ก็จะบอกว่า พี่ตานีให้แล้ว
ป้า มันจะนี่ให้แล้ว 08 บาท ยังชัดเลย
308
แต่เองเห็นแค่ 08 ป่ะ ป้าหน่อยจริงๆ เลย
ป้า อีหลีตัวน่ะ เออ อู้ ชัดเนาะ
ชัดแล้ว
เออ ว้าด เนี่ย ขยาย ขยาย
แม่ตานีเพิ่นให้เลขนำ กับให้เพิ่นงามกะดอกกะแด ให้นั่นลูกแน่เด้อ
ทาแป้งแล้วชัดเนาะ
โอ้โห ชัดโป๊ะเลยนี่ เหมือนแป้งทา ดูเด้อพี่น้องเด้อนี่
08 หรือ
ทาแป้งให้แล้ว 18 เนี่ย เห็นยังชัดเลยนี่
08 หรือ 18
08
เหมือน 18 เนาะ
แต่ตาฉันเนี่ย ฉันจะบอกตรงๆ เลย ฉันเห็น 48 นั่น
จะเห็น 48
เออ เป็นเลข 4 เลข 8 โอ้ ถูแป้งอย่างชัดเลยนั่นน่ะ
โอ้ย
เห็นไหม
ชัดเนาะ เห็นบ่
เฮ้ย มันให้ ยังถูแป้งยังชัดเลยเนี่ย
เลข 8 น่ะชัดมาก
38 เก่งจริงเลย
38 เด้
38 ยังชัดเลย
ข้อยว่าบ่ 0 กับ 1 นะ
38
เออ อู้ย พี่น้องมึงเนี่ย
แม่ตานี
พี่น้องเอ้ย มาดูเด้อ อย่างชัดเลย ฉันลูบแป้งแล้ว ชัดขึ้นโคโลเลยนี่ ฉันตาฉันบอกตรง ฉันน่ะเห็นน่ะ 038 เธอเห็นอะไร
เห็น 138
ก็เห็น 038
คนละเบอร์กัน
เออ ตา มันตาใครตามันเนี่ยเขาว่าเนาะ
บ่แม่นแม่ตานีมาลักเขียนไว้ติ
แหม ขึ้นอย่างชัดเลยเด้อวะ โอ้ ทาแป้งแล้วอย่างชัดเลยไหม พี่น้องเอ้ย สาธุ ให้เพิ่นถูก ให้เพิ่นให้อีหลีเด้อ ให้ข่อยถูกเด้องวดนี้ ข่อยจะมาแก้บนให้คักๆ พี่น้องเอ้ย
สิมาลำแก้บนได้
สิมาลำแก้บนเลยแล้ว โว้ย
ลำเป็นไหมนะ
เป็น
เพลงโคราชเด้อ
เออ
โอ้ย เจ้ามาเลขไหนฉันก็เอาเลขนั้น
เหรอ ใช่ชะ
ชะเออ เออ เอิงเอย ชะเออ นี่เออ เอิงเอย
งวดนี้เอาจริงๆ นะลูกพ่อ
อิ๋ม
ฮะ ข่อยได้ยิน แกได้ยินเสียงข่อยไหม
เจ้าเว้าหรือเจ้า ผู้ใดเว้า
บ่แล้ว ข่อยก็นั่งสำเร็จหูฟังอยู่นี่ว่า มันเสียงผู้ใด
โอ้ย ข่อยละว่ามันเสียงเจ้าหั่นแล้วล่ะ
บ่ใช่
อย่าทิ้งสี่นะลูก
เฮาคือได้ 138 เขาคือว่าบ่ให้ทิ้งสี่วะ
เออ
ลวนขึ้นลวนลง
เอ้า
อ๋อ บ่ได้ไก่ได้ใหญ่ลวนนี่
ลวนสุกคือลวนดิบวะ
ลวนสุก
นั่น ลวนสุก
ลวนสุกใส่พริกแกงบ่
ไม่ต้องใส่
เจเล่ก็ว่าใส่อยู่นะ ถ้าบ่ใส่มัน
เอ้า ถ้าลวนแล้ว ลวนสุกแล้วมันต้องใส่พริกแกงเด้
แม่น
สี่นะ อย่าทิ้งหนึ่ง
อย่าทิ้ง อุ้ย เขาเฮาแล้ว เจ้าอย่าบอกว่า 40 นะ
เอาเถอะลูกพ่อ อย่าทิ้ง ตัวในน้ำมีสาม มีห้า ศูนย์ลบเข้าไป ตัวจริง
โอ้ ใส่น้ำก็แฉะแล้ววะ ครัวน่ะ
โอ้ย แม่ตานีให้
ตัวเป็นไห้แล้ว
สา
ธุ สาธุ
สาธุ สาธุ
โอ้ จะได้คักได้แน่ได้อีงวดนี่ เนาะ
จ้า
โอ้ย
ออกแล้วอย่าลืมนะ แม่ตานี หมูเก้าหัวนะ อย่าลืม
เลี้ยง
เป็ดเก้าตัว เก้าตัวนะลูก ไก่เก้าตัว อย่าลืม 1 กับ 4 อย่าทิ้ง
บ่ลืมดอก บ่ทิ้งดอก เป็ดเก้าตัว ไก่เก้าตัว หมูเก้า โอ้ ลิแม่นกินหมดคอกซะกันนั่น แม่นเอาหลายแท้ กินแม่นหมดคอก
เลี้ยงไก่ไว้เท่าใดล่ะอิม
หมดแล้ว คอกใหญ่หมดแล้ว หมูก็คอกใหญ่หมดแล้ว
แม่ตานียังสิสวดลวด
ตักเอาอย่างละเก้าตัว เก้าตัว มันจะเด็กคักแท้
ไม่ต้องดูหมิ่น ออกมาเดี๋ยวหนาวนะ
โอ้ย คันสิมาออกแบบนี้กินแบบนี้ก็บ่สู้กันแล้วผู้ขอเนาะ
เล่นกินหมดคอก
อิม
ฮะ
ซื้อตัวละ 5 บาทเสียว เงินใส่ไปซื้อไก่เบิดคอก
ตัวละ 5 บาท เจ้าเงินไหนมาซื้อเป็ดซื้อไก่ซื้อหมูให้กินดู
ไก่เบิดคอก หมูเบิดคอก เดียวหยัง
เดี๋ยวอย่างละเก้าตัว เก้าตัว ซื้อแค่ 5 บาท
โอ้ย แม่ตานีจังได๋มาสวดลวดฉบับทีเนี้ย
กินกันที่หมดคอก จักจะเอาไหนมาให้กิน
อย่า ลูกแม่ แม่ขอข้าวคนละถังหนึ่ง
โอ้ย พ่ออีแม่เอ้ย
ปีนี้มันแล้ง ข้าวก็เหี่ยว ผลก็ไม่มี เข้าใจไหม แม่ตานีอดอยาก
โอ้
โอ้ย
แม่ตานีอดอยากแล้วผู้ขอสิเป็นจังใดวันเถาะ
เออ
ไก่ก็สิได้ไปประมูลเอาเนาะ
แหม ซื้อตัว 5 บาท ไก่เก้าตัว เป็ด
อย่าลืมนะลูก อย่าลืม อย่าลืม
ขอข้าวอีกบาทละ 2 บาทคนละถัง เอาให้มันแน่ๆ จะได้ฟันธง
แน่จริง แน่จริง
ถ้ามันออกตัวนี้แน่น่ะ
แน่จริง
กับที่พ่อเอามาให้อยู่
ถ้ามันบ่แน่ละระวังต้นตานี ระวังต้นตานี
ระวัง ระวังเถอะ
ไม่ต้องระวัง
เจ้าต้องขาดสะบั้นแท้ๆ ข้าวถังหนึ่งก็ไก่เป็ดเก้าตัวเนี่ย เจ้าห้ามได้กิน ห้าม ห้ามแท้
ๆ บ่ได้แหบ
อย่ามาดูถูกแม่ปานีนะ เขาจะว่าไม่เตือน อย่าทิ้ง
แม่ตานี
แม่ตานี ตัวนี้ออกไหม
ตัวจริง
ตัวจริง
จ้า
โอ้ ไปบอกตัวจริงเด้อนี่
กันได้แล้ว นางสิขอลาก่อน มื้ออื่นเช้าบ่ได้สิมาปั๊มแม่ตานี โอ้ย ให้เจ้าบอกถืกได้ ยินดีนำแม่ตานีเพิ่น คันบอกบ่ถืก
ระวัง
ระวังไว้แม่นจิตตัด ให้พังเนาะ
แม่นเอาไปให้หมูกิน
อิ่ม
ไป
กลับบ้าน กลับบ้าน
เจอกัน ทุ่มกันเลยเรา ไปเลย
เป็ดเก้าตัว ไก่เก้า
เก้าตัว หมู
หมูอีก
หัวหมูเก้าหัว
ข้าวอีกถังหนึ่ง
ข้าวคนละถังเลยสิ เจ้าถังข่อยถัง
เฮามาขอสองคน ตาย เฮ็ดจังใดตายแล้ว
ทุ่มเลย มื้อนี้ทุ่มเลย
ทุ่มแม่
ถ้าไม่ทุ่มเจอกัน ใช่ไหม ถ้าไม่ทุ่มเจอกันเลยเรา
อย่าลืมนะน้อง เป็ดเก้าตัว หมูเก้าหัว ข้าวคนละถัง อย่าลืม